คุณผู้ฟังฮะพามาดูคำขวัญวันเด็ก อันใหม่ ที่กล้าใช้คำนี้เพราะอะไรเพราะว่า คนเนี่ยเริ่มแชร์กันเยอะมากต้องยอมรับว่าแชร์กันเยอะพูดถึงกันเยอะยิ่งกว่าคำขวัญวันเด็กที่ท่านนายกประยุทธ์ให้ไว้เมื่อปลายปีที่ผ่านมาอีกนะฮะคือตามธรรมเนียมแล้วเนี่ย คำขวัญวันเด็กมันจะมาช่วงธันวาใช่ไหมก่อนที่จะถึงสัปดาห์เสาร์ที่2ของปีของเดือนมกราคม
ครับ
เด็กๆก็จะต้องท่องคำศัพท์ไว้ก่อนคำขวัญไว้ก่อนนะเพื่อที่จะท่องว่า ปีนี้นะเขารณรงค์เรื่องอะไรเขาอยากให้เด็กๆถูกปลูกฝังเรื่องอะไรในวันนี้หรือว่าท่านนายกเองในยุคนั้นๆในปีนั้นๆเนี่ยเขาโฟกัสไปที่แนวทางอะไรยังไงบ้างถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการปล่อยคำขวัญวันเด็กมา ในช่วง ปลายปีก่อนที่จะเข้าปีใหม่แล้วก็วันเด็กในวันสัปดาห์เสาร์ที่2ของสัปดาห์ของเดือนถูกไหมฮะ ผมพามาดูขวัญของปี
ครับ
2566 เนื่องในวันเด็กแห่งชาติจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก่อนนะ
อืม
คือรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี อันนี้คือที่ท่านประยุทธ์ให้ไว้นะฮะเมื่อ เดือนที่ผ่านมานะครับรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี ก็ เพลนๆตรงประเด็น ก็คือขอให้รู้หน้าที่ทำอะไร นะ มีวินัยนะ ใฝ่ความดีนะก็จะได้รู้ว่าใฝ่ดีเป็นยังไงนะอันนี้คือที่ท่านให้ไว้นะฮะก็ตรงๆไม่มีอะไรแบบพิเศษไม่มีอะไรหวือหวานะครับเพียงแต่ว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยดันมีคนแชร์คำขวัญอีกอันนึงฮะ
อืม
คำขวัญวันเด็กอีกอันนึงบอกว่าสร้างสรรค์ความคิด ผูกมิตรซื่อตรง ก้าวอย่างมั่นคง ฟังทรงอย่างแบดนี่ อะไรคือฟังทรงอย่างแบดเนี่ย คือคำขวัญอันนี้เนี่ยมันมาจาก
มันเป็นเพลงนะ
<laughs> มันเป็นเพลง คำขวัญนี้ฮะมาจากวงร็อกพังร็อกนะฮะที่ชื่อว่า Paper Planes
อืม
Paper Planes เนี่ยคุณผู้ฟังฮะถ้าบอกชื่อวงหรือชื่อนักร้องคุณไฮ กับนักดนตรีคนชื่อคุณเซนเนี่ยสมาชิกปัจจุบัน2คนเนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะงงว่าใครวะเนี่ยเพราะถ้าเกิดคุณผู้ฟังไม่ได้ตามวงการเพลงก็ไม่แปลกหรอกฮะที่จะไม่รู้จักแต่ผมเชื่อว่าพอผมร้องเพลงทรงยังแบดแซดยังบ่อย
อืม
เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยเนี่ย คุณต้องอ๋อบ้างอะเพราะว่ามันดังมากโดยเฉพาะในหมู่เด็กๆเด็กๆเนี่ย
อืม แล้ว
<laughs> ไม่ใช่เด็กแบบวัยรุ่นแบบ18 19วัยมหาลัยไม่ใช่น่ะ
<laughs>
เขาใช้คำว่าวัยรุ่นฟันน้ำนมนะคุณผู้ฟัง
อืม เป็นสาย เป็นสายที่เอาน้องเขาอาจจะชอบไปในแนวนี้ไปไม่แต่ว่าเนี่ยผมกำลังสงสัยอยู่ว่า วง Paper Planes เนี่ยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของคาเฟ่ Paper Plane Project ที่ทองหล่อใช่ปะ
ไม่ใช่ อันนั้นของคุณเป้ อันนั้นของคุณเป้335ไม่เกี่ยวกัน อันนั้นเป็นเจ้าพ่อบาร์ค็อกเทลบาร์ไม่เกี่ยวกันเลยคนละเรื่องเลย
เออ ไม่ใช่ไม่เห็นแบบชื่อวงกับชื่อคาเฟ่เหมือนกันเลยแล้วก็เอ๊ะเขาเป็นเจ้าของกันหรือเปล่าวะ
Paper Plane มันก็คือเนี่ยเครื่องบินกระดาษอะใช่ไหม
อืมครับ
จริงๆในความหมายที่เขาเอามาใช้ตั้งชื่อกันมันจะเป็นแบบว่าเหมือนกับพื้นที่ทดลองให้เราได้แบบ
อืม
สร้างสรรค์จินตนาการได้ลองแบบพับกระดาษเล่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไอเดียของคำนี้ก็เอาไปตั้งชื่อกันหลากหลายอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการตั้งชื่อคือเป็นวงดนตรีร็อก
อืม
จากค่ายจีนี่นะฮะ
ครับ
คือคุณผู้ฟังน่าจะเคยเห็นคลิปนะฮะแล้วก็เผลอๆถ้าเกิดคุณผู้ฟังมีลูกมีหลานน่ะผมว่าเขาต้องรอให้คุณฟังแบบบ่อยๆไม่ต่างจากยุคที่ Baby Shark ดังเลยล่ะนะฮะ
อืม
น่าจะเห็นคลิปเด็กอนุบาลเด็กประถมเนี่ยเต้นกันหน้าเสาธงคุณครูเนี่ยพาเคารพธงชาติเสร็จปุ๊บก็เปิดเพลงให้เด็กเต้นให้เด็กได้สันทนาการกันหรือแม้กระทั่ง TikTok นะเด็กๆร้อง
อืม
cover กันเยอะมากตะโกนแหกปากกันแบบท้องยางแม่ ไปนะฮะหรือแม้กระทั่งหน้าเวทีคอนเสิร์ต ปกติเวลาคุณเห็นคลิปศิลปินเล่นคอนเสิร์ต หน้าเวทีก็ต้องเป็นเนาะวัยรุ่นนะผู้ชายเท่ๆ mass หรือแบบผู้หญิงใส่ชุดแบบเซ็กซี่หน่อยอะไรก็แล้วแต่อยู่หน้าเวทีแล้วก็แบบ ยกแขนยกแข้งตะโกนกระโดดโลดเต้นกันเพียงแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ใช่
อืม
มันเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยเด็กประถมเด็กอนุบาลอยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ตร็อกอ่ะ มันได้เหรอมันเป็นไปได้เหรอมันเป็นไปแล้วในเมืองไทยคุณผู้ฟัง ถึงขั้นว่า ล่าสุดคุณไฮคุณเซนเนี่ย พอร้องเพลงบนเวทีคอนเสิร์ตต้องนึกภาพมันเป็นกลางวันอยู่นะมันเป็นช่วงเย็นมันไม่ใช่แบบในผับในบาร์อย่างนั้นนะฮะ
ครับ
เด็กๆเนี่ยเต็มหน้าเวทีเลยนักร้องนำถึงขั้นตะโกนบอกว่าสัญญาไหมจบเพลงนี้แล้วเพลงทรงอย่างแบดเนี่ย จะแปรงฟันเข้านอนกัน มันมีไหมอ่ะ ในประวัติการที่นักร้องนำบอกให้เด็กไปแปรงฟันก่อนนอนอ่ะ คุณผู้ฟังคืออย่างนี้จะหยิบมาเล่าเพราะอะไรมันเป็นปรากฏการณ์จริงๆฮะกับการที่นักร้องร็อกวงเนี้ยน้องๆเจ้าของวงนี้น้องเซนน้องไฮเนี่ยอายุประมาณ30นะฮะ
เลิศนะ อืม
ก็ทำวงนี้มาได้ประมาณ 2-3 ปีแล้วนะจริงๆก็เป็นเบื้องหลังทำเพลงให้แบบศิลปินดังๆมาก่อนนะครับแต่สุดท้ายก็มาทำเพลงเองแล้วก็มีเพลงอื่นๆมาก่อนหน้านี้แล้วเพลงดังก็คือเพลงแกล้งเพลงเสแสร้งนะฮะแต่สุดท้ายมาเปรี้ยงปร้างจากเพลงทรงอย่างแบด
อืมอืมอืม
แซดอย่างบ่อยนะฮะเป็นเพลงที่จริงๆแล้วกลุ่มเป้าหมายแรกๆเลยอ่ะมันคือวัยรุ่นแบบ วัยเราอ่ะวัย 20 30อ่ะ
วัยรุ่นอ่ะ ยี่
คือสนุก
ไม่แต่มปงมปลายได้อ่ามปงมปลาย
ใช่คือใครจะชอบก็ได้แต่
ปีหนึ่งมหาลัย
ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเด็กฟันน้ำนม
เออ
คือคำเรียกฟันน้ำนมนี่ไม่ใช่บูลลี่นะคุณผู้ฟังมันเป็นการบอกว่าน้องๆวัยไม่เกิน12ปีอ่ะนึกออกป่ะคือฟันยังแบบฟันแท้ยังไม่ขึ้นหมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือมันแปลกตรงที่ว่ามันเป็นเพลงร็อกนะเขาตั้งใจร้องให้เป็นแบบเพลงพังกระโดดเนี่ยว่า
อืม
MV อ่ะ MV ก็มีความแบบแต่งตัวแบบหลุดกรอบเกณฑ์สังคมอ่ะนึกออกไหม แต่เขาก็งงว่าทำไมเด็กมาชอบอ่ะ
ไม่ ไม่แล้วประเด็นคือเหมือนที่ไปมีสัมภาษณ์อันหนึงอ่ะเขาสัมภาษณ์ด้วยนะว่ากลายเป็นว่าตอนเนี้ยมี โรงเรียนคุณครูหมอฟันเนี่ยติดต่อมาให้ไปเล่นงานตามไองานวันเด็ก
เนี่ย ถึงขั้นนั้นแล้วคุณผู้ฟัง คือ อย่างที่ผมเล่าพอเขาบอกว่าเขาพูดประโยคที่บอกว่าอย่าสัญญาไหมว่า จะแปรงฟันก่อนเข้านอนอ่ะ
อืมอืมอืม
คุณพ่อคุณแม่หมอฟันถึงขั้นบอกว่าขอบคุณมากค่ะ เพราะว่า
<laughs>
พ่อแม่พูดไม่เห็นเคยทำตามเลยหมอฟันพูดอิกนอหน้าบูดพอพี่ๆพูดน้องๆครับได้ค่ะ ทำตามทุกคนเลย กลายเป็นปรากฏการณ์ครับคุณผู้ฟังครับว่านักร้องวงร็อกสองคนนะฮะวง
ชอบจังเลยอะ
Paper Plane เนี่ยเป็นที่ชื่นชอบเป็นไอดอลของเด็กๆเหมือนที่กีบอกตอนนี้
อืม
สัปดาห์หน้าเนี่ยวันเด็กเนี่ย ก็บอกนะฮะว่ามีหลากหลายอีเวนต์ทั้งประเทศไทยคุณพ่อคุณแม่โรงเรียนต่างๆติดต่อมาให้ไปเล่นวันเด็กให้เพราะอะไรเพราะเด็กๆชอบพวกคุณมากถึงขั้นอยากตามไปดูแต่จะพาไปดูในผับในบาร์มันก็ยากไงเด็กๆอายุไม่ถึง
<laughs> เออ
พ่อแม่อาจจะไปดูได้แต่เด็กเขาจะงงไงเขาอยากไปดู
อ่าอ่าอ่า
พี่ๆไม่เล่นคอนเสิร์ตตอนกลางวันตอนไหนบ้าง
อืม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 
พี่ๆก็บอกมีตอนบ่ายได้ไหมพ่อแม่บอกไม่ได้ค่ะตอนบ่ายน้องๆนอนกลางวันอยู่ค่ะ ไม่ได้อีกก็ต้องเป็นเช้าตรู่ไม่ก็เย็นอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นปรากฏการณ์หนักเลยถึงขั้นว่ามีคนส่งไปให้ Paper Planes เนี่ย
ครับ
ช่วยคิดคำขวัญวันเด็กให้หน่อยได้ไหม
อืม
เพราะเด็กๆน่าจะฟังพี่ๆมากกว่า
อืม
พ่อแม่ นะฮะ พี่ๆเขาก็โอเคเมื่อวานนี้ เหมือนมีแบบว่าตั้งโต๊ะสัมภาษณ์พูดคุยกันกับ Paper Plane 2คนคุณไฮกับคุณเซนและข่าวก็ไปพูดคุยไปถามแบบคุยกันไปครึ่งชั่วโมงเลยนะ
ครับ
ถึงประเด็นเนี่ยว่าเอ้ยได้คาดคิดไหมว่าเพลงเราจะมาครองใจเด็กๆวัยฟันน้ำนมได้เขาก็แบบไม่คาดคิดเหมือนกันแล้วเขาก็แปลกใจแต่ทีนี้เนี่ยก็มีผู้เชี่ยวชาญ หลายแขนงนะฮะทั้งเรื่องของทางดนตรีทั้งของจิตวิทยานะฮะมาให้คำอธิบายอย่างนี้สั้นๆนะฮะว่าเพลงนี้เนี่ยมันติดหูติดใจเด็กๆโดยเฉพาะเด็กวัยอนุบาลประถมได้ยังไงนะฮะเขาบอกว่าให้ลองย้อนไปเปรียบเทียบกับเพลง
อืม
Baby Shark Baby Shark จึ๊ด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  Baby Shark คุณผู้ฟังนึกออกนะเพลงนี้นะเพลงนี้คือดังแบบโอ้โหเป็นพันล้านวิวแล้วใน
อืม
YouTube นะฮะ ถามว่าทำไมถึงดังอย่างนั้นนะฮะ อาจารย์จิตวิทยาท่านหนึ่งนะดร.สุจินัท จิตตวิริยนนท์นักภาษาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะเป็นอีกหนึ่งท่านที่ออกมาให้คำนิยามแล้วก็อธิบายเหมือนกันรวมถึงอาจารย์ชุดาลักษณ์พินันท์เป็นอาจารย์วิชาการเป็นอาจารย์ประจำวิชาการประสานเสียงดนตรีร่วมสมัยม.จันทร์เกษมนะครับ ก็บอกว่าเพลงนี้เนี่ย มันเป็นเพลงเด็กได้ในจุดที่ว่าตัวโน้ต
อืม
กับสัมผัสสระความคล้องจองเนี่ยมันมีไม่เยอะและมันซ้ำวนไปวนมาการที่มันวนลูปไปมาเนี่ยมันทำให้เด็กๆจดจำง่ายแล้วก็คาดเดาโน้ตต่อไปได้ไม่ยาก
อืม
นึกภาพถ้าเราไปร้องเพลงที่แบบ เพลงพี่ออฟปองศักดิ์ เพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหุยโน้ตมันขึ้นลงมันบิดไปหมดเลยถูกไหมฮะมันยากมากมันต้องแบบ
อืม
มันต้องฟังด้วยความสุนทรีย์อะเพียงแต่เพลงอย่างเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบโน้ตเข้าใจง่ายตรงๆแล้วก็วน แล้วก็ซ้ำ
อืม
ในความเป็นคล้องจองของมันได้ง่ายทรงยังแบดแซดยังบอยเตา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 เดี๋ยวมันขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยแล้วคล้องจองไปคล้องจองมาเพราะฉะนั้นเด็กๆเขาก็จะจำฝังหัวได้ง่ายอาจจะประกอบกับยุคนี้มีสื่อโซเชียลมีสื่อออนไลน์แบ่งปันแชร์กันง่ายเพราะฉะนั้นหนึ่งอย่างที่คุณพ่อคุณแม่เป็นไม่ต้องเป็นห่วงเลยสบายใจได้คือว่า
อืม
เนื้อหาน้องๆอ่ะเขาไม่ได้ไปฟังเนื้อหาว่ามันร้ายแรงมันกระแทกมันใช้คำหยาบคายหรือเปล่า
อืมอืมอืม
น้องๆเนี่ยเขาร้องและเขาอินเพราะว่าโน้ตดนตรีมันเพราะ มันฟังง่าย
อืมอืมอืม
มันร้องตะโกนออกมาแล้วมันได้ความสนุกได้ความแบบเร้าใจ นะครับจริงๆเองฝั่ง Paper Plane เองก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะว่าจริงๆเขาอ่ะเอ็นดูแล้วก็ เข้าใจแล้วก็พยายามดูแลเด็กๆนะเขาบอกว่าโอเคเพลงที่ผ่านมาก็จะมีบ้างถ้อยคำที่มันอาจจะเป็นแบบคำแบบนิดหน่อย แต่โชคดีที่ไม่ถึงขั้นมีคำสบถรุนแรงอะไรเขาบอกเขาโชคดีที่เขาแต่งเพลงมาแบบนั้นเพราะว่าพอเขา
อืมอืมอืม อืม
มีกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กแล้วเนี่ยเขาจึงต้องระวังมากขึ้น แนวเพลงต่อจากนี้เขาบอกเลยนะว่าเขาจะคำนึงถึงน้องๆเขาก็จะแต่งเป็นสไตล์เขานั่นแหละแต่เขาก็จะเลือกใช้คำที่มันแบบฟังแล้วไม่เป็นการปลุกฝังให้มัน
อืมอืมอืม ซอฟต์ลงเอออ่าใช่ไม่เป็นการแบบว่า
<laughs> ใช่ไหม เขาบอกว่า
คือ อืม
เด็กๆเนี่ยวันหนึ่งมันโตขึ้นมันต้องพูดหยาบคายตามสังคมอยู่แล้วไม่แปลกแต่ในวันที่เขายังเด็กอยู่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปยัดเยียดไปใส่ให้เขา ให้เขาพร้อมรับตามวัยเขาดีกว่านี่คือวิธีคิดของ
อืมอืมอืม
Paper Plane นะน่ารักมากนะฮะจนกระทั่งนี่แหละฮะเมื่อวานนี้ นักข่าวก็ถามว่าแล้วตกลงแล้วเนี่ย มีคำขวัญวันเด็กออกมาหรือยังจากวง Paper Plane ผมย้ำคุณผู้ฟังนะฮะว่านี่คือคำขวัญ
อืม
ที่ไม่ใช่ทางการจากท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนละอันกันนะฮะมาจาก พี่ๆวง Paper Plane ที่เป็นขวัญใจของน้องๆเด็กฟันน้ำนมยุคนี้นะฮะ พี่ๆก็บอกว่ามีแล้วแต่งเรียบร้อยแล้วนี่คือคำขวัญที่ Paper Plane มอบให้เด็กๆไอดอลทั้งประเทศนะฮะ
อืม
สร้างสรรค์ความคิด เขาบอกว่าทำไมต้องสร้างสรรค์ความคิดเอ้าจินตนาการสร้างสรรค์เนี่ยทำให้เราเอาตัวรอดได้ นะไม่ว่ายุคสมัยไหนยุคสมัยไหนก็ตามนะฮะ
งานศิลปะด้วยเนอะ
สร้างสรรค์ความคิด
อืม
งานศิลปะนะมันต้องมีนะฮะมันทำให้เด็กๆเนี่ยเขาแบบต่อยอดได้หลายอย่างนะฮะ
อืม
สร้างสรรค์ความคิดผูกมิตรซื่อตรงเราต้องมีมิตรที่ซื่อตรงไม่ต้องมีเยอะ มีน้อยๆแต่มีนานๆก้าวอย่างมั่นคงนี่ต้องบอกแล้วมั่นคงแบบสไตล์เรามาตรฐานเราไม่ต้องไปยึดติดสไตล์ใครน้องๆต้องก้าวอย่างมั่นคงในความที่น้องๆเก่งเรื่องนี้ก็มั่นใจไปนะครับ
อืม
แล้วจบที่ไหนฟังทรงอย่างแบด ขอ tie-in เพลงตัวเองนิดนึง
อืม <laughs>
ก็เป็นคำขวัญจากหัวหน้าแก๊งพี่ๆ Paper Plane ให้น้องๆรับวันเด็กสัปดาห์หน้านะฮะ
อืมอืมอืม
นี่แหละฮะหนึ่งดนตรีที่อยู่ดีๆก็เป็นกระแสไวรัลเอาโด่งดังไปทั้งประเทศไทยแล้วก็ไม่แน่ผมเชื่อว่าลูกๆหลานๆคุณผู้ฟังเองหลายๆคนเนี่ยลองได้แม่นกว่าคุณอีกแน่นอนนะฮะ สบายใจได้พี่ๆเขามีความน่ารัก
อืม